อ่ะ
อ่ะ
นมัสการครับปู่ครับ
นมัสการครับปู่
เจริญพร
อืม
มีจังใด
อืม
นี่ถามมีหยัง
โอ้ มาแต่ทางไกลอยู่ดิปู่
ได้ยินข่าวว่าปู่ฝันดีว่าหมายงวดฝันเรื่อยอยู่เรื่อยบ่ปู่ถืออยู่เรื่อยบ่คือ
ครับ
ว่าอันแกก็ฝันได้สามตัวพุ่นเด้อันแก
จังไดปู่
เขียนให้โยมไปสามตัวเนี่ยเพิ่นบ่ซื้อออกโป๊ะแม่นเบิดทั้งสามตัวหลายงวดด้วยหน่อยงวดเด้
โอ
อันเที่ย
้
หลายงวดแล้วอันเที่ยก็ ที่หลังๆไปนี่ก็มีสองงวดสามงวดสี่งวดพุ่นน่ะ อันเที่ย
สามตัวนี่บ่ปู่เข้าสามตัวจังซี่บ่
เข้าสามตัวอันเที่ยก็สองตัว
โอ้เข้าสามตัวแน่สองตัวแน่จังซี่
สามตัวแน่สองตัวแน่
โดยส่วนมากเลขปู่นี่สิเป็น ได้จังไดมันปู่นั่งสมาธิบ่หรือสิเป็นเลขนิมิตฝันบ่ปู่จังได
โดยมาก มันสิฝันหรอ มันสิฝันแม่นนะ
โอ้
แต่ย้อนหลังให้ฟังได้แต่งวดที่มันออกกัน 159ฝันว่าเห็นคนขี่ช้างลากไม้
ครับผม
มันก็ลากไม้ขี่ช้างเอ้าคนสะอายขี่ช้างลากไม้มันต้อง ไม้ท่อนหนึ่งมันต้องเป็นหนึ่ง ไอ้ที่มันขี่ช้างอยู่คอช้างมันต้องตีเป็นห้า
ครับ
ช้างเป็นเก้า หลวงตาก็เลยตีเป็น951เนี่ยมันออก
โอ้
159เนี่ยมันเข้าสามตัวตรงๆเนี้ย
อืม
ตอนเขาก็ตีซับออกบางทีเขาก็ตีบ่รู้จักว่าตัวใดอยู่หน้าอยู่หลัง
อืม ครับ
มันเอางวดนี้แล้วเนาะ แต่งวดนี้ก็ฝันว่าซี่ฝันว่าได้ เห็ดปวกมันออกเต็มเจ้าเขาเอามีดไปขูดขาไว้ไงล่ะ อันดอกมันหักลงมา โอ้เบิ่งมันเห็ดปวกตัวนี่ว่าดอก เด้เก็บอันนี้ก้มเก็บเห็ดปวกนั่นเด้อ
ครับ
เก็บเห็ดปวกก็ตีว่ายังต้องเกียรหกอะไรดอก
ครับ
แต่ตัวที่สามมันตีบอกมันคือแม่นอย่างเราได้ตีเป็นเกียรหกอย่างเดียว
อืม
เก็บเห็ดก็ต้องเกียรหกอะไรดอกคันว่า
เก็บเห็ด
เนี่ยมันมีเกียรหกหรือเกียรห้า อาจจะ
เท่านั้น
เท่านั้น
ผู้ตีสองอันเท่านี้
เท่าอันเท่าสองตัวเท่านี้
สองโต
มันก็เข้ากับเป็นพอดีกับมันพอดีกับเกียรห้าพอดี
โอ้ว่า 75กับ76เท่านั้นบ่ปู่
เกียรห้าเกียร เกียรห้าเกียรหกอะไรกันเล่นเอาสองตัวได้น่ะ
เคยฝันลักษณะนี้บ่ปู่โทษเด้อครับเคยฝันลักษณะนี้บ่เคยฝันเกี่ยวกับเห็ดกับหยังบ่ปู่
เคยฝันอยู่ กับแม่นนี่กันเด้
มันก็เป็น6เป็น5นี่ล่ะที่
เก็บเกียรเจ็ดหกกับเกียรเก็บเฮ็ดกับเกียรหกนี่แหละ เด้อ
เก็บเห็ด76เลย
ก็ตีง่ายๆนะ
มัน ตีไงเอาคันก็มาคิดเบิ่งจังหนึงแล้วเก็บเห็ด76คล้องจองกันอยู่นี่เนาะ
มันเลย
เก็บเห็ด 76 <laughs> คือ้กุ้งเน่า91เด้คือกัน
เก็บเห็ด76โอ เออ
เนาะ
<laughs> มันฝันจังซี่เลยเด้อ
กุ้งเน่า91นี่
ครับ
อันนี้ก็เก็บเห็ด76เนี่ย
อืม
มันบ่ได้ฝันหลายนะก็ฝันแค่นี้ก็เลยตีเอาง่ายๆนะ
คล้องจองกัน ครับผม
มันเนี่ยปัญหามันง่ายๆนะก็ตีเอาง่ายๆเด้
ครับผม คันสิแปลสิเป็น75เนาะปู่เนาะเห็ด5 เห็ด 6เนาะปู่เนาะ
เจ็ดห้า ห้าห้ากับหกมันใกล้ๆกันเนาะ
ครับผม
เฮ็ดนี่
แล้วเลขเจ็ดมาจังไดโทษเด้อปู่เด้อให้ถามจักหน่อยเนี่ย
เลขเกียรติเด้
ถามเป็นความรู้เนี่ยซั่นดอก
เลขเกียรติเนี่ยเกียรติเท่ากันเนี่ยเก็บเนี่ยเก็บเห็ดนี่เด้
โอ้เจ็บเป็นเจ็ด
เก็บเก็บ
น้ำก่อน้ำก่อน้ำเกล็ด
โอ้
เก็บเห็ดเนี่ย
เก็บดิเก็บดิบ่แม่นเก็บดิ
เก็บ
แม่นเก็บนี่ล่ะ
เก็บ
เก็บก่อ
บ้านเฮาเอิ้นเก็บ
เห็ดหก
บ้านเฮาเอิ้นเจ็บเนาะปู่เนาะเก็บเห็ด
เก็บเห็ด
ฮะ
ไม่ใช่เก็บนะถ้าเก็บหมายถึงเอาไปเมี่ยนแล้วเอาเห็ดไปเมี่ยนเก็บเห็ดนี่
บ่ดิ
นะ
แม่นบ่
แม่นหมายถึงเก็บเห็ดนี่กอไก่นี่หมายถึงเอาเก็บเห็ดไปเมี่ยนแล้วเอาไว้ในตู้เย็นขูดขาเรียบร้อยเอาไว้ในตู้เย็นเก็บเห็ด
เอา
เอาเห็ดไปเก็บนี่เก็บเห็ดนี่
โอ้ อันนั้นคือเอาไปเก็บแม่นบ่
แต่ว่าในกรณีไป
ไปดึงออกมาจากดิน
ไปดึงเอามาจากดินนี่เก็บบ้านเฮาเอิ้นเก็บ
บ่เก็บเห็ดบ่
เก็บเห็ด
แม่นนี่เนาะปู่เนาะ
แม่นอยู่
เห็นบ่ปู่ก็ชัดเจนปานนั้นเฮาก็แปลชัดเจนคือกัน
เก็บเห็ดมันก็เข้ากับไปเรียกปู่พอดีเรียกเสียผูกคอกันตายพอดีเด้อ
ครับผม
เรียกกันผูกคอกันตายมันมีจุดตัวนากันตีเป็น1ก็ได้ตีเป็น9ก็ได้
ครับ
ตีเป็น6ก็ได้ แต่ตัวท้ายมันก็เป็นเลข5อยู่แล้ว7 5 7 6อันนี้เอา2ตัวเน้นๆมันก็เข้ากับหลวงตาพอดี
ครับผม ตั้งแต่นี้มานี่หลวงตาเขาก็ฝันทีเดียวนี่บ่
ก็
หมายถึงว่าตั้งแต่เลขออกมานี่ครับงวดนี้ครับ
งวดนี้
ฝันที่เดียวเนี่ย
ฝันที่เดียว
ฝันเมื่อคืนก้อนนี่ครับ
ครับผม
วันพระบ่ค่ะ
บอกก่อนวันพระ
ก่อนวันพระวันโกน
เนี่ยถือว่าเขามาโชคดีที่นี่
ครับแม่นอยู่
ปกติคันมาเล่าทบเล่าบ่ฝันจักสิได้ใส่เลข
คันฝันคันฝันบ่ซ้ำดอกคันฝันเนี่ยแม่นแม่นเลยคันฝันคันฝันไปเดียว
โอ้ งวดหนึงฝันเที่ยเดียว
ฝันที่เดียว
แล้วงวดบ่ฝันเลยจังซี่บ่หลวงตา
คันฝันแล้วแล้วเลยเห็นอยู่นี่
โอ้ปู่เพิ่นก็สิให้มาให้พระแปบเบิดตัวนี้
ครับ
แต่ปูเราบ่เมาเตี้ยกันเอาก็แม่นเลยเด้อต้นไม้ย้อนถือเอาซี่งวดถือซี่งวดที่เรียนเอาแก้มาท่านนี่ต้นอย่างต้นนี้ถึกอยู่หั่นพาเราไปเบิ่งอยู่
ต้นอีหยังบ่ปู่
ต้นมันต้นบักทึกมันต้นอีหยังวะนั่นต้นไม้ใบน้อยๆอะนะ
ครับผม
ต้นบักทึกนี่แหละเอาแป้งทาปั๊บมันจะขึ้นเป็นตัวเลข
บัดนี้ โอ้ขึ้นเป็นตัวเลขเลย
มันเป็นของพญานาคขึ้นมาน้ำไหลลง
ครับผม
ของพญานาค
ตอนนี้แม่นบ่ครับปู่
เอาของเวียนเลยเก่งๆเอาของกลางคืนเดี๋ยวโอ้ยยุงหลายเนาะ
กลางคืนเอาได้บ่ โอ้อยู่ในพุ่นบ่ค่ะ
เนี่ยอยู่ไปสาย
โอ้อยู่ในสระ
แล้ววันนี้ชุดตัวเลขชุดที่ปู่บอกนี่คือ7 7 5 7 6นี่ปู่คิดว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างโทษเด้อปู่เด้อ
ถ้าขันเลขขันฟันเป็นเลขสองตัวนี่เด้คันมันเก็บอยู่ดินอย่ามันเป็นลางนะ
เก็บอยู่ดินย่านเป็นล่างโอ้มีเหตุผลแบบนี้เนาะ
มันอยู่ คันอยู่
คืออยู่ครับคืออยู่
คันอยู่เทิงเฮียนนี่สิคันอยู่สูงอันนี้สิเป็นบนนะ
ครับผม
ดินอันนี้กันไว้เขาต้องกันบนกันล่างไว้
ครับผมบัดนี้สมมติว่าปู่เพิ่นอยากซื้อเลข3ตัวเดี๋ยวบัดนี้ปู่ให้เพิ่นเอาตัวใดใส่หลักร้อยปู่
อันนี้ก็จักสิเอาตัวใดใส่เด้อเนี่ยหลวงตาก็บ่รู้จักคือกัน เดี๋ยวเอาแต่นำเลขปู่นี่ล่ะเลขปู่ฤาษีแล้วเฮ็ดนั่นน่ะ
ครับผม
เอาตัวนั้นล่ะสมเพิ่นเตหลวงตาเขียนแปลออกไปนั่นน่ะ ถ้าเอากันตัดสองตัวมันก็สิก็คือตัวนี้ล่ะ
ครับ
76นี่ล่ะ76 75
ครับ
76 75
76 75มันอันสองตัวมันเปอร์เซ็นต์หลายกว่าสามตัวบางครั้งมันสามตัวมันก็พลาดตัวนึง
อืม
ครับผม
บางเที่ยก็ผิดตัวนึงนะ
โอ
บางเที่ยก็โป๊ะคือกันเด้อ
้ ย่ามเพิ่น ย่ามไอ้ผู้ได้เลขสามตัวเนี่ย เพิ่นได้ลักษณะใดล่ะปู่
คันได้สามตัวมันก็มาสามตัวเลย
เห็นสามตัวล้นสิบ่
คือฝันได้ขี่คนขี่ลากไอ้ขี่สร้างลากไม้นั่นล่ะมันมาสามอย่างอะนะขี่สร้างผู้เดียวก็ตีเป็นห้า
ครับ
สร้างเป็นเก้าท่อนไม้ก็เป็นหนึ่งอะนะ
โอ
มันเรียกออ้ก159นะ
ครับ
ตรงโป้งเว้ยตรงเป๊ะ
แต่ผ่านมาหลายหลายงวดที่ได้ออกจากนั้นมันก็มาอีก
ครับ
อันที่ 308ก็ฝันนี่จื่อบ่ได้อันนี้ก็ได้
ครับ
โอ
เอา
มัน
้
อัน
ตีทวนได้เข้าเบิดทั้งสามตัวเด้
ปู่ ในฝันนี่ ตอนที่ปู่ไปเก็บเอาเห็ดนี่เป็นพระนี่บ่ครับหรือว่าเป็นช่วงในฝันนะครับนะฝันเป็นหรือเป็นฆราวาสครับ
ฝันเป็นโยม
เป็นโยมบ่
โอ
ช่วงเป็นโยม้บ่เป็นพระ
บ่เป็นพระแม่นบ่
ห้า
เป็นโยมไปเก็บ
เป็นห้าเป็นหกที่คน ผู้ชาย
อืม
เป็นห้าเป็นหกแล้วแต่แต่ละคนฝันดิ
เป็นห้ากะตีเจ็ดหาเขาหั่นล่ะ
เป็นห้าก็ตี 75
เป็นหาก็ได้ดิ
อ่า
ว่าเขาเก็บเด้
เก็บ
อืม
เก็บเห็ดมาอันบ่5 7 6ไปจั่งซี้ก็ได้ดิเพราะว่าเพิ่นเก็บเด้
แต่ว่าปู่ฝันตอนเป็นฆราวาสหมายถึงว่า
เป็นฆราวาส
คันว่าเป็นฆราวาสก็นำหา
ในฝันน่ะปู่เป็นฆราวาสไปเก็บเห็ด
ครับ
เป็นฆราวาสเก็บเห็ด
เออเป็นโยม
ครับ
ไปเก็บเห็ด นะ
เฮ็ดก็เฮ็ดปวกบัดนี้
เห็ดเห็ด
เห็ดปวก
เฮ็ดปวกเฮ้ยสิเป็น
บวกบ่ปู่
เห็ดปวก
แปด
แน่เฮ้ยสิแม่นปู่แปดจะปู่
จักแล้วนั่งเจ้าก็ตีไปเยอะเด้อล่ะ
ว่า
มันแม่นบ่เนาะแปดนั่นเด้อ
เฮ้ยสิเป็นแปด
ปวกแปดมันปวกหยังเนาะนี่ดอกก็เลยบ่ตีไปเอาอย่างสองตัวแล้ว
ปวกกับปอปอก็สิบ่แปดบ่คือสิปอปอสิเป็นสี่ได้อยู่บ่ปอปอ <laughs>
จักแล้ว ปอแปด
ก็สิว่าซั่นเก็บมาแล้วเขาเหลาขาไว้พร้อม
ครับ
เขาเล้า
เขาเก็บไว้ให้ตั้งใจไปเก็บปู
อันเขาเล้าไว้แต่มันได้เก็บเขาเล้าไว้เอามีดเล้าไว้
โอ้เหลาไว้ให้เลย
เอ้าคือเล้าไว้สิก็เลยถอนเอาถอนเอาเลย
เอาเก็บจังไหนมาเหลาไว้ให้พร้อมซั่น
โอ้
จักมันผู้ใดมาเล้าไว้ให้บ่นี่
อืม
เอามีดเล้าไว้เกลี้ยงอย่างเดียวเล้าขาไว้พร้อมนะเลยถอดมาถอดมา
แสดงว่าเรียกเขาแล้วสั่น เรียกเขาแล้วเพราะว่าขังเส้นตู้เย็นเลยดิ
เออ
ต้มหม้อน้ำร้อนเท่านั้นตัว
ครับผม
บัดนี้ก็คนละคืนกันนะคืนอันคืนต่อมาก็ฝันว่าไปซื้อไก่ตัวละ100มาต้มกินได้กินต้มไก่อยู่
โอ้หลังจากได้เลขไป75 76แล้วนี่บ่ปู่
อันได้ เลขตัวนี้มาแล้วคนละคืนแต่คืนต่อมาก็ได้กินต้มไก่
ครับ
ขึ้นหลังมาฝันว่าได้สันต้มไก่เนาะปู่เนาะ
ฝันต้มไก่เขาไปซื้อไก่ตัวละ100มาขายกินนะมาต้มให้กิน ได้สดกินนี่เลยได้กินตอนนึงอยู่ต้มไก่เลย
อืม ครับ
บัดนี้มันเป็นหยังบัด
ปู่ก็เลยมั่นใจว่าเลขนี่เข้าแล้วซั่นบ่
ถ้า คันแม่นฝันว่าได้กินมันเข้าเรียก
โอ
ได้เสี่ยงเลขบ่ปู่ได้เขียนเลขเสี่ยงบ่
้
บ่
แต่ว่าคิดว่าไปแปลความฝันนี่คือเลข75 76นี่ล่ะ
เรียกมันต้องเข้าแล้วหั่นได้เข้าเลยเนี่ยเป็นฝันได้กินต้มไก่
อืม ครับ
อืม โอ้คืออยู่ดิ
8 6 7
เนาะ
เออ
ติ
คืออยู่ดิเนาะปูเนาะ
คืออยู่
หลวงตาก็ว่ามั่นใจอยู่เด้อล่ะ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นเห็ดปวกเนี่ยคันว่าปวกแล้วกองไว้ให้พร้อมมัน
บอกว่าบอกมั่นใจบอกเพิ่นไปอยู่เตรียมให้เพิ่น
เล้าขาไว้อย่างดี
อืม
บอกเพิ่นได้เกียร์ไม่ได้76นั่นล่ะบอกเพิ่นซื้อรอด76ตัวเดียวรอดนั่นว่าเดียว
876 เนาะปูเนาะ
อืม
ซื้อกลับไปไม่เด้อหามันนั่นอกหักเด้อคันบ่กลับหั่นน่ะว่าเดียวซื้อบนซื้อล่างบ่พอมันเด้อว่า
ครับผม
ใจ
เดียว
อกหักติ
ครับ
ข้างล่าง
เออ 76 75แล้ว
ต้มไก่ ต้มไก่ไก่บักจ้วนเหมือนกันบ่
เออใกล้บ่จวนน่ะ มีแค่นี้ล่ะฝันก็ได้
เอา ครับผมเอาก็ชัดเจนในส่วนของตัวเลขปูก็ได้เนาะ
เออ เออ
ครับ
เออ
ให้รบกวนปูซ้ำนี่ตัวเลขก็ได้แล้วเนาะ75 76เนาะ
ครับ
75 76 นี่ล่ะ
ผู้ใดสิหาสิมักซื้อใส่อีกสามตัวก็เอาตัวใดใส่ก็เอาปูเว้า
พิจารณาเอาเนาะ
เออ
คิดเป็นมาเอา
บ่แม่น ปูอันนั้นเลยเด้ปูเพิ่นเว้าสู่ฟังเลยเด้
ครับ
เออ
ว่าในฝันนี่เป็นจังได
ครับ
มันเกี่ยวกับเห็ดหยังเห็ดปวกเห็ดหยังก็
ครับ
แล้วแต่ผู้ใดสิพินิจพิจารณาในส่วน หลวงตาเพิ่นก็ตีให้ชัดเจนว่า76 75เท่านั้น
ครับ
76 75
เลข ครับผม
คันเฮ็ดปกติเป็น8ไปก็ตีไป
ครับผม
แล้วแต่ดุลพินิจมันครับผม
เอาจันตัว เนาะเอาจังไรก็รบกวนหลวงตาซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลวงตาหลายๆ
เออ
ขอบคุณคร
ครับ
สาธุเจริญเจริญเจริญให้โชคให้มาน
ับ